ที่หาดใหญ่เราจะเห็นเลยนะครับว่าน่าน่าเขาเรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าวิตก แล้วก็เห็นแนวโน้มของผู้ป่วยโรคมะเร็งในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นในขณะที่หมอเนี่ยเรียนจบมาไม่ทันโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมอที่จะมาดูแลเรื่องมะเร็งเนี่ยจบมาไม่ทันเพราะฉะนั้นทั้งศูนย์มีผู้ป่วยรายใหม่ต่อวันเนี่ยสิบคน
อืม
แต่ว่ามีหมออยู่ที่นั่นเนี่ยเพียงแค่สองคนนี่เป็นปัญหาที่เราเห็นชัดเจน แต่ปัญหานี้ยังมีในพื้นที่อื่นๆนะครับถ้ายังจำกันได้เนี่ยรายการตรงประเด็นเคยลงพื้นที่ไปที่จังหวัดบึงกาฬเราไปที่นั่นเพราะว่าที่โรงพยาบาลบึงกาฬเนี่ยที่จังหวัดบึงกาฬมีสัดส่วนแพทย์ต่อประชากรก็คือมีหมอหนึ่งคนต่อประชากรเพียงต้อง สามพัน คนนะครับซึ่ง เป็นสัดส่วนที่ห่างกันมากเลยทีเดียวเราไปเจอกับคุณหมอท่านหนึ่งเป็นคุณหมอศัลยกรรมที่อยู่ในที่โรงพยาบาลครับเล่าให้ฟังถึงบรรยากาศในโรงพยาบาลว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเริ่มงานตามเวลาราชการคุณหมอจะเริ่มที่แปดโมงเช้าครับแต่ด้วยความที่สงสารชาวบ้านเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยจะต้องเช่ารถจากบ้านมาที่โรงพยาบาลบางทีต้องรวมกลุ่มกันมาแล้วหารค่ารถกันมาเพราะฉะนั้นคุณหมอเลยบอกว่าจะต้องเริ่มทำงานให้เร็วขึ้นจากแปดโมงเนี่ยขยับมาเป็นเจ็ดโมงเพื่อที่จะตรวจคนไข้เคลียร์ให้หมดในช่วงเช้าคนไข้ก็จะได้กลับบ้านไปพร้อมๆกันได้อันนี้เป็นสิ่งที่คุณหมอพยายามปรับตัวเห็นทุกข์ของผู้ป่วยแต่คุณหมอก็แบกทุกข์ของตัวเองเอาไว้ด้วยลองไปฟังคุณหมอท่านนี้เล่าถึงบรรยากาศการทำงานกันอีกสักครั้งหนึ่งครับ แต่นี่คุณหมอมาก่อนเวลาเนี่ยครับ
เพราะว่าถ้าเกิดส่วนใหญ่ถ้าผมเสร็จเร็วนะผมผมก็จะมาตรวจเลยเพราะว่า คนไข้ส่วนใหญ่ที่เนี่ยไม่มีรถตัวเองแล้วก็รถประจำทางมันก็ไม่มีก็จะได้เหมารถมาก็คือติดติดเพื่อนบ้านมามั่งติดคนนู้นติดคนนี้หรือเหมามาเองเลยหรือถ้าเขาติดรถคนอื่นมามันจะต้องได้กลับภายในเที่ยงเพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจเร็ว เขาก็ได้กลับบ้านเร็วมันจะได้กลับไม่งั้นมันต้องเรียกใครมารับอะไรมันจะลำบากเขา
ตามต่างจังหวัดเราจะพบเห็นแบบนี้แหละครับคือการที่คนไข้ที่เป็นผู้สูงอายุจะไปโรงพยาบาลเนี่ยจะนัดกลุ่มเพื่อนที่เป็นป่วยเหมือนเหมือนกันนั่งรถคันเดียวกันแชร์ค่ารถแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นช่วงเช้าเราจะเห็นว่าบรรยากาศที่โรงพยาบาลของรัฐจะเต็มไปด้วยผู้ป่วยครับแต่ทีนี้คุณหมอเนี่ยงานไม่ได้เสร็จแค่ตัวผู้ป่วยนอกในช่วงเช้าเท่านั้นช่วงบ่ายยังมีงานประจำพอเสร็จช่วงบ่ายหมดเวลาราชการช่วงสี่โมงเย็นแล้วยังต้องเข้าเวรต่อเข้าเวรนี่คืออยู่ยาวนะครับตั้งแต่แปดชั่วโมงกะแรกไปจนถึงแปดชั่วโมงกะหลังไปจนถึงเช้าของอีกวันหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นงานที่หนักมากจริงๆผมก็เลยถามคุณหมอว่าเอ๊ะแบบนี้คุณหมอคิดจะลาออกจากระบบไหมแล้วมีข้อเสนอต่อระบบอย่างไรบ้างครับ
เราอยู่สถานการณ์แบบเนี้ยเราเลือกอะไรไม่ได้ เราผมคงไปเรียกร้องให้แบบหาคนมาเพิ่มไม่ได้ก็ในเมื่อมันไม่มีคน
เลือกไม่ได้
<laughs> ก็อยู่กันอย่างนี้ ก็ทำทำอย่างที่บอกสุดท้ายอยู่ที่ปรับตัวทำไงให้เราอยู่ได้นานที่สุดบางทีผมรู้สึกไม่แฟร์คนไข้นะบางทีเอาผมที่อดหลับอดนอนแล้วแบบผมมีนัดผ่าพรุ่งนี้ครับแต่บังเอิญคืนก่อนหน้าผมต้องอยู่เวรนะนะ บางทีเราผ่าแล้วก็ มันเล็กๆน้อยๆความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของเรามันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนไข้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่มีอะไรก็แล้วไปแต่ว่าเราก็ไม่รู้เราจะใช้ชีวิต ด้วยบนความเสี่ยงนี้ได้อีกนานเท่าไหร่หมายความว่าอายุเราก็เยอะขึ้น มือเราก็อาจจะเริ่มสั่นตาอาจจะมองไม่ค่อยเห็นก็ตามอายุตามสภาพเราอะครับ
หมายความว่าถ้าถ้าเป็นถ้าข้อเสนอก็คือว่าวันไหนที่อยู่เวรถึงเช้าอ่ะมันไม่ควรจะต้องมาทำงานประจำ
แต่มันอาจจะยากเพราะว่า ด้วยความเป็นหมอเฉพาะทางอะ คุณเป็นคนไม่กี่คนในจังหวัดอะงานประจำมันมีคนไข้มารอหาคุณตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหมอเยอะกว่านี้มันคงทำได้แต่ถ้าหมอน้อยเงี้ยก็คงจะอะไรมากกว่านี้ไม่ได้
ส่วนตัวคุณหมอเนี่ยพอใช้ทุนเสร็จแล้วเนี่ยวางแผนชีวิตยังไงต่อจะอยู่ในระบบต่อไปหรือจะออกนอกระบบ
ผมคงอยู่ในระบบต่อแล้วก็แต่อาจจะย้ายกลับใกล้ๆบ้านเพราะว่าสุดท้ายพ่อแม่เราก็แก่ขึ้นเรื่อยๆ แม่ผมหกเก้าแล้ว <laughs> ผมไม่รู้จะอยู่กับแม่ได้อีกนานเท่าไหร่
เป็นเรื่องที่เราต้องให้ความเห็นอกเห็นใจทั้งผู้ป่วยแล้วก็แพทย์ที่กำลังแบกภาระงานอยู่ในเวลานี้ด้วยนะครับจริงๆผมไปมาหลายโรงพยาบาลในช่วงรอบหลายปีที่ผ่านมาทั้งโรงพยาบาลหาดใหญ่โรงพยาบาลบึงกาฬโรงพยาบาลตากแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีบริบทที่ต่างกันไปบึงกาฬก็จะมีปัญหาเรื่องหมอน้อยแต่ถ้าเป็นจังหวัดตากเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องโรคระบาดตามชายแดนที่เข้ามาเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเนี่ยมันมารวมกันกระจุกอยู่ที่ว่าภาระงานของแพทย์ก็มากไม่ต่างกันครับบุษริน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ